ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ตัว Alphard นะครับ ตัวเป็น โฉม 20 นะครับ ใน body 20 ก็ จะมาติดตั้งโช้ค tein Endurapro Plus นะครับ ก็เดี๋ยวให้ น้องช่วยแกะนะครับโช้ค Endurapro Plus นี่ก็คือจะมาเฉพาะ ตัวโช้คนะครับ ไม่มีสปริงมาให้ แต่ว่ามันก็สามารถจับคู่กับสปริงโหลด ของหลาย ๆ แบรนด์ได้นะครับ ข้างหน้าในกล่องมาก็จะมีโช้คมาให้ อย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูก็ขอแกะอันนี้ให้พี่ดูหน่อยเร็ว ต้นหนึ่งก่อน หนึ่งต้น อันนี้เป็นโช้คด้านหน้านะครับโช้คด้านหน้า เดี๋ยวน้องแกะให้ดูนะครับ ใจเย็นๆก็นี่คือ โฉมหน้าของ โช้ค หน้าที่เป็น tein Endurapro Plus สำหรับ Alphard Vellfire นะครับโฉม20ด้านหลังก๊อฟด้านหลังขอด้านหลังหน่อยเร็ว นะเดี๋ยวให้น้องแกะมาให้ดู นะครับ ก็ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่าย ใช้ตัวกดสปริงกดสปริงเดิมออกมา แล้วก็ใช้กับสปริงเดิมได้เลย หรือถ้าต้องการที่จะโหลดก็สามารถจับคู่กับ สปริงโหลดได้นะครับสปริงโหลดได้ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลัง เดี๋ยวน้องกำลังแกะให้ น้องสักครู่สักครู่ ระบบโช้คก็จะเป็น twin tube นะครับด้านหลังก็จะมีมาให้นะครับมีมาครบเลย1ชุดนะครับสามารถติดตั้งเสร็จภายใน ไม่เกิน2ชั่วโมงเนาะเสร็จเนาะ รุ่นนี้นะครับก็ถ้าสนใจยังไงก็ลอง ติดต่อมาอีกทีติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับร้าน TYREWORKS ก็ยินดีให้บริการนะครับ Alphard Vellfire อะไรพวกนี้เข้ามา หาเราค่อนข้างจะเยอะนะครับมาหาเราเยอะนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว ไปดูตอนติดตั้งกันอีกทีนึงนะครับว่าวิธีการติดตั้งมัน แบบไหนนะครับยังไงควรเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ได้แนะนำยางให้ลูกค้าไปด้วยนะครับก็ แนะนำโช้คไปแล้วลูกค้าโอเคก็จบโช้คเรื่องโช้คก็เดี๋ยวติดตั้งกันไปแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนยางด้วยนะครับคันนี้ก็เลือกใช้เป็นยางโตโยไทยนะครับพานผาด LU2 นะครับยางตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะสมสำหรับรถ อเนกประสงค์นะครับหรือสำหรับรถที่เป็น Alphard Vellfire หรือรถแนวนี้ก็ ให้ความนุ่มเงียบนะครับเกาะถนนค่อนข้างจะดีนะครับดีไซน์มาสำหรับรถอเนกประสงค์พวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในรถ Alphard ที่เป็น Generation ที่เป็น body รหัส 20 นะครับก็ได้ทำการติดตั้งโช้คคันนี้เป็นโช้ค tein Endurapro Plus ปรับแข็งอ่อนได้ 16 ระดับนะครับก็มาทั้งชุดราคาเป็นไงอัน
ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่19,700
ครับผม
19,700เป็นตัว Endura Pro ธรรมดาครับ ปรับระดับไม่ได้
ตัวปรับแข็งอ่อนไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวที่ใส่อยู่ที่เนี้ยก็คือเป็นตัว
แล้วก็ตัว พัด
พัดนะครับสามารถปรับแข็งอ่อนได้นะครับก็ ราคาเริ่มต้นไม่แพงมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ Alphard Vellfire รุ่นนี้หรือรุ่น ก่อนหน้านี้นะครับ10 20หรือจะเป็น30ตัวนี้ก็เป็นตัวโช้คเริ่มต้นที่คุณภาพค่อนข้างจะดีนั่งแล้ว รู้สึกมีความนุ่มนวลกระชับก็ไม่โยกไม่โยนไม่ย้วยนะครับสำหรับตัว20ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ไปนะครับ
ใช่ครับ
ถ้างบน้อยนะครับไม่ต้องการที่จะปรับแข็งอ่อนนะครับก็จะเป็นตัวโปรธรรมดา
ครับปรับระดับไม่ได้
นะครับถ้าปรับระดับไม่ได้ถ้าเป็นอยากได้ option เพิ่มเติมขึ้นมานะครับมี option ที่มีการปรับแข็งอ่อนได้16ระดับคือปรับแข็งอ่อนอ่ะ นุ่มแข็ง
อ่าใช่ครับ
เลือก feeling ได้นะครับ ก็พร้อมติดตั้งก็ราคานี้นะฮะอันมีอะไรจะฝากไหม
ก็ ถ้าชอบโช้ค แนวแบบนุ่มๆนะครับ แนะนำเป็น tein เลยครับ Endura Pro คือมันเป็นโช้คเดิมอัปเกรดที่จับคู่กับสปริงเดิม มันสามารถ ถอดของเก่าออกแล้วก็ติดตั้งของใหม่แทนได้เลย ไม่จำเป็นต้องแปลงอะไร เพราะมีทำออกมาตรงรุ่นสำหรับรถญี่ปุ่น
ใช่ไม่ต้องแปลงอะไรเลย
หรือจะเป็นรถยุโรปก็มี
ครับผม
ครับ
ก็ติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่ายมาติดตั้งที่เราก็มีบริการติดตั้งนะครับพร้อมตั้งศูนย์ถ่วงล้อคันนี้ก็
ตั้งง่าย
เปลี่ยนยางไปด้วยเป็นยางของโตโยไทย
โตโย่ โตโย่ไม่ใช่โตโยต้าของโตโย่
โตโยไทย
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 เป็นรุ่นเทนแพด
อะไรนะแผ่นๆนะเอา
เดี๋ยวนะ L เทนแพด
แผ่นเทนแพด
เทนแพด
หรือท่านผาด
ทานเอ้ยทานผ่านทานผ่าน LU 2เป็นไซส์235 50 18 เป็นยางรถล่าสุดปี
ครับ
21 ครับ ที่ร้านเราเน้นแต่ยางรถใหม่ๆเข้ามาขายไว้บริการลูกค้าทุกท่านครับ
ใช่ ยางโตโย่ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับรถตู้อเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire ได้หมดเลยนะครับรถที่เป็นรถอเนกประสงค์แนวเนี้ยก็ทางร้านเราก็จะแนะนำเป็นยางตัวนี้ไปนะครับ
คือมันเป็นยางสำหรับรถ ประเภทนี้โดยเฉพาะเลย แล้วเป็นยาง
ใช่
Made in Japan
ใช่
ยางนำเข้า
ใช่
ญี่ปุ่นครับ
ใช่เนาะ
แนะนำเลย
แล้วก็ถ้าอยากให้ firm ขึ้นก็จะมีตัวค้ำหน้าค้ำล่างค้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ของแนะนำเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันก็จะเป็นแบรนด์ของคุสโกะบางคนก็เรียกคัสโกะคุสโกะก็เป็นแบรนด์เดียวกันก็คือตัวค้ำจะเป็นสี
คาสโก อ่า
ออกฟ้านั่นแหละ
น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้า
ก็คือคุสโกะเนาะก็ถ้ายังไงก็ติดต่อมาทางเพจเรานะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างนะครับของคลิปนี้นะครับก็ไงฝากติดตามช่อง
ครับ
TYREWORKS Channel ไว้ด้วยก็อาจจะมีทั้ง สาระดีๆนะครับ บันเทิงแล้วเดี๋ยวลองดูคลิปต่อๆกันไปว่าจะไปทางไหนกันดีนะครับทีนี้เดี๋ยวขอหน่อยหนึ่ง อันลุย นี่ในรถ ตู้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับก็ ผมนั่งหน้าก็นั่งสบายๆ
รถประเภทเนี้ยคือมันอาการนะครับ มันจะเป็นนั่งหลัง มันจะโค้งๆเวียนหัว แต่ถ้าเกิดได้โช้คดีๆสักชุดหนึ่งเนี่ยช่วยได้ครับ มัน
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีแค่ตัวแบรนด์ของ Tein เนาะเราก็จะมีอีกหลายๆแบรนด์
ใช่ครับ
อย่างมาเจตี้ออกมาใหม่ก็จะมีบอกของ H-Drive
ได้ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าพูดรวมๆก็จะมีเราขายโช้คเป็นแบรนด์ของ H-Drive RSR Tein Cusco นะครับแล้วก็อีกหลายๆแบรนด์ที่ยังไม่ได้เอ่ยถึง
ครับ
ซึ่งเรามีตัวเลือกให้ลูกค้าเยอะจริงๆหรือถ้ายังไม่อยากจะเปลี่ยนโช้คอยากจะจัดทรงเราก็จะมีตัวสปริงของ SR
สปริงโหลดก็มี
นะครับ สปริงโหลดก็มีนะครับ
tein ก็มี
เก็มี
YSS ก็เป็นของไทยก็ใช้ได้เหมือนกัน
ครับผมก็แล้วแต่งบประมาณของลูกค้าแล้วก็ถ้ายังไงก็โทรมาปรึกษาก่อนได้ก็จะมีน้องอั๋นน้องโอ้นะครับไม่ว่าหรือก็อาจจะเป็นพี่เชนพี่ต้นนะครับหรือจะเป็นตัวผมเองก็ยินดีให้คำแนะนำยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีหน่อย
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ดูรถดูรถดูรถเอ้ย